แคปปี้ รีบกลับบ้านเร็วๆสิ เดี๋ยวต้องเอาข้าวไปให้นะ
เร็วๆเลย แคปปี้เดี๋ยวไม่ทันนะ
แบบนี้เอาไปให้ปู่ไม่ได้หรอกแคปปี้ แคปปี้ อาบน้ำเร็วๆนะ เดี๋ยวต้องไปให้อาหารปู่นะ
เสร็จแล้วแคปปี้ ไปกันเลยนะ
โธ่
โห
ขอบใจมากนะหลาน แคปปี้ก็เก่งมากลูก
ปู่กินเยอะๆนะคะ
ข้าววันนี้อร่อยมากเลยลูก ขอบใจที่เอามาให้นะ
ปู่กินเยอะๆนะคะ แคปปี้ก็เหนื่อยมาตั้งไกลเลย ตกปลากินได้ก็พอแหละแคปปี้ ปลาใหญ่อย่างฉลามเรากินไม่ได้หรอกนะ
ยายหลับแล้วเนี่ย
วันนี้ต้องตั้งใจตกปลาตัวใหญ่ให้ได้นะแคปปี้
แคปปี้ แค่พายหนีเร็ว ๆ เลยลูก เกิดอะไรขึ้นเนี่ยลูก พายเร็ว ๆ เข้าไปลูก เรือล้มแล้วตายแน่ หนีอย่างเดียวเลยแคปปี้ อย่าให้เรือล้มนะลูก
รอดแล้วแคปปี้ เกือบไม่รอดจริง ๆ นะเนี่ย
แพ้แล้วก็เอาเงินมาคืนมาสิ แล้วห้ามปู่กับแคปปี้มาขายของแถวนี้อีกนะ
พวกเธอ เดี๋ยวพักเที่ยงเราไปกินไส้กรอกฟรีกันนะ ไม่ต้องจ่ายสักบาทเลย ลุง ทำไส้กรอกให้หนู 50 ไม้เลย
เร็ว
เอาไปก่อนเดี๋ยวค่อยคิดเงิน เอาเพิ่มอีก 50 ไม้นะ
ใครไปเป็นหนี้หนูล่ะ ถึงมาสั่งเอาเอาแบบนี้
ลืมแล้วอ่ะ เดี๋ยวค่อยจ่ายละกัน
แคปปี้ เป็นอะไรลูกทำไมร้องไห้ล่ะ หนูติดเงินแคปปี้จริงไหมลูก
หนูไม่ได้ติดสักบาทเลยค่ะครู
หนูบอกครูมาหน่อยสิ จริงหรือเปล่าก็ ขอโทษนะ เดี๋ยวหนูค่อยๆ จ่ายให้แคปปี้ละกัน
แคปปี้ เดี๋ยวนี้นะ มาชดใช้ให้หนูมา
ใจเย็นๆหนูก่อนนะ เดี๋ยวปู่จัดการให้
จนขนาด100 บาทยังไม่มีเลยเหรอ
ร้านนั้นขายสารอันตรายนะลูก ระวังไว้ล่ะ
ชานมพวกนี้อันตรายนะเด็กๆ ห้ามกินอีกนะจ๊ะ
แย่แล้วล่ะ คงต้องเข้าโรงพยาบาลแน่เลย
แคปปี้ ถอยไปหน่อยสิ อยู่ใกล้ๆแล้วรู้สึกสกปรกไปหมดเลยอะ อย่ามายุ่งกับของฉันนะ
แม่ โรงเรียนมีคาปิบาร่าสกปรกมากเลย หนูกลัวมันเอาโรคมาติด หนูไม่อยากเรียนกับมันแล้วนะแม่ ได้เลยลูก ถ้าครูไม่ย้ายไอ้ตัวสกปรกนั้นออก ฉันจะตัดงบโรงเรียนทั้งหมดให้ดู
เด็กๆ ครูมีข่าวไม่ดีนะ ตั้งแต่พรุ่งนี้แคปปี้จะต้องย้ายโรงเรียนกลับบ้านต่างจังหวัดแล้วนะลูก
ทำไมล่ะคะครู พวกหนูไม่อยากให้แคปปี้ย้ายเลย
เด็กๆ การสอบครั้งนี้แคปปี้ได้ที่หนึ่งอีกแล้วนะคะ ปรบมือให้แคปปี้ด้วยลูก
ฉันได้ตั้ง 9 คะแนน แคปปี้ได้ตั้ง 9 ครึ่ง ฉันต้องเป็นที่หนึ่งสิ ไม่ใช่มัน
ครูขอโทษนะลูกแคปปี้ ครูพยายามสุดแล้วจริงๆ
ขอร้องละค่ะ ปล่อยให้หลานยายเรียนต่อเถอะ ถ้าจะโกรธก็ลงที่ยายคนเดียวก็ได้ค่ะ
บอกไว้เลยนะ ไอตัวเนี้ยไม่มีสิทธิ์ได้เรียนอีกต่อไป แม้แต่โรงเรียนบ้านนอกก็ไม่กล้ารับมันหรอก
ขอความเมตตาช่วยแคปปี้เถอะค่ะ
ผมบอกให้กลับไปไง ผมไม่รับมัน
อาจารย์นำช่วยให้แคปปี้เข้าเรียนได้ไหมคะ
ผมไม่รับมันหรอกครับ ตอนนี้ทั้งอำเภอไม่มีใครกล้ารับมันแล้ว
หรือว่าหลานยายต้องหยุดเรียนจริง ๆ แล้วเหรอ แคปปี้ ว่า
ไม่เป็นไรหรอกยาย ไม่มีโรงเรียนนี้ก็หาโรงเรียนอื่นสิ ผมรู้จักครูคนหนึ่งในเมือง เดี๋ยวลองถามให้ตอบ
ยาย
เขายอมช่วยแล้วนะ
จริงเหรอ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะ
ยายแป้งใช่ไหมครับ
ผมต๋องเพื่อนบ้านของยายเองครับครูมนัสฝากผมมารับยายไปโรงเรียนของแคปปี้นะครับ ยายมาสมัครเรียนให้แคปปี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วรับจริง ๆ เหรอคะ
เด็กเก่งแบบแคปปี้ไม่รับก็เสียดายแย่สิครับ
ในที่สุดหลานยายก็ได้เรียนแล้วนะลูก ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลย
คุณทำอะไรของคุณเนี่ย ทำไมปล่อยให้ตำรวจรู้ว่าเราส่งเงินให้คุณล่ะ ตอนนี้พวกเราจะถูกจับกันหมดแล้วนะ
ดูซะก่อนก็รู้แล้วว่าเราชนะอยู่แล้ว ใส่ไปไกลๆเลย ไอ้หนูสกปรก กินเข้าไปสิ เดี๋ยวก็ร้องเองแหละ
<laughs> แข่งแบบเนี้ยฉันยิ่งชนะง่ายเลยล่ะ
เผ็ด เผ็ดมาก โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
เพราะน้องอ้วนถอนตัวผู้ชนะคือ ทำไมมันชนะได้ยังไง ใครมันขโมยทุเรียนของยายไปฮะ โถเอ้ย ทุเรียนเสียยายจะเอาให้หมูกิน ใครมันไปขโมยนะ
แคปปี้ แบ่งกันคนละครึ่งนะ ห้ามบอกยายนะลูก
โอ้ยแคปปี้ พี่ปวดท้องมากเลย แคปปี้ รอพี่ก่อนนะ พี่เข้าห้องน้ำก่อน ถึงตาแคปปี้แล้วลูก เร็ว ๆ เลย
อ๋อ รู้แล้วล่ะ พวกแกสองคนแอบกินทุเรียนของยายใช่ไหม
จำไว้เลยนะ แอบกินของเสีย เดี๋ยวก็ปวดท้องแบบนี้แหละลูก
หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะยาย
เจ็บไหมแคปปี้ คราวหน้าอย่าแอบกินอีกนะลูก
หวังว่าจะจำได้นะพวกนี้
แคปปี้ ไปซื้อไข่ให้ปู่หน่อยนะลูก
ไปเร็วแคปปี้ ไปซื้อไข่กัน เร็วขึ้นอีกแคปปี้ เดี๋ยวกระโดดข้ามน้ำกันนะ แคปปี้ ดูสิ ไข่ใบใหญ่มากเลย เอาไปเลยแคปปี้ ยกกลับบ้านเร็วๆ จะได้เอาไปย่างกิน เห็นมันก็อย่าไปเอาสิลูกแคปปี้ แล้วตอนนี้เราจะทำยังไงดีล่ะแคปปี้
สองคนนั้นไปซื้อไข่อะไรกันนักหนา ทำไมยังไม่กลับมาอีกนะ ปู่ให้ไปซื้อไข่ ทำไมพานกกระจอกเทศกลับมาล่ะลูก
มันวิ่งตามเรามาค่ะปู่
บ้านพังแน่ ๆ เลย
จับมันก่อนแคปปี้ เร็วเข้า ถ้ารักพวกเราก็กดหัวใจกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ